นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็ลองมารับฟังนะครับปัญหา นะจากการที่ครูหรือช่างหลายๆท่านเนี่ย ที่รับรถลูกค้าเนี่ยมาซ่อมเอามาบริการให้เขา แล้วปรากฏว่าพอซ่อมไปปุ๊บจากทีแรกที่เอารถมาให้ซ่อมเนี่ยทางลูกค้าเนี่ยหรือทางเจ้าของเนี่ยอยากจะทำรถตัวเองเนี่ยให้มันกลับสู่สภาพเดิมให้มันดีที่สุดแต่ปรากฏว่าพอเรารื้อออกมาพอถอดอะไหล่ออกมาปั๊บ มันมีความเสียหายเกิดขึ้นมากมายหลายจุด ซึ่งการจะทำให้มันดีเนี่ยมันก็จะต้องใช้งบประมาณหรือค่าใช้จ่ายสูงขึ้น เสร็จแล้วลูกค้าเนี่ย ก็จะเปลี่ยนใจ นะครับจากที่จะทำรถเอาไปใช้งานเนี่ยก็บอกว่าเอาทำแค่มันติดใช้ไปชั่วคราวก่อนเดี๋ยวจะเอาไปขายให้คนอื่นต่อ ครูคิดว่าช่างหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเจอปัญหาอย่างนี้เหมือนกันนะครับซึ่งครูก็กำลังเจอกับรถคันนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับ คือรถคันนี้เนี่ยนะครับตอนมันมาเนี่ยคือมันสตาร์ทไม่ติดมานะครับเจ้าของเขายันมาเข็นมา แล้วจากถ้าเกิดที่ท่านติดตามครูมาเนี่ยคือรถคันนี้ มันถูกซ่อมมาก่อนหน้านี้ไปแล้วโดยการทำเครื่องยนต์ส่วนบน มีค่าใช้จ่ายไปประมาณ สองพัน บาท แล้วก็ขี่ได้สักระยะหนึ่งแล้วก็คือสตาร์ทไม่ติดอีกเลย ทีเนี้ยพอครูเอามารื้อมาตรวจสอบให้ลูกศิษย์รื้อเนี่ยก็ตามคลิปเก่าที่ท่านย้อนกลับไปดูนะครับก็ไอตัวแหวนแผ่นรองเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวอะไรก็ใส่มาผิดน็อตก็ขันไม่แน่น ก็ครูก็บอกว่าจากการที่รื้อออกมาเนี่ยรถคันนี้ถ้าจะทำให้ติดได้ใช้งานได้ดีเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท แล้วทางเจ้าของเนี่ยก็โอนเงินมาให้ครูก่อนแค่ สามพัน บาท พอทำไปปรากฏว่าณณวันนี้มันมีค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังมีค่าอะไรบ้าง ตอนนี้ค่าอะไรเนี่ยมันหมดไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาท ทางเจ้าของก็มาบอกว่าเอาแค่พอติดได้ เดี๋ยวจะขายทิ้งแล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดครูเนี่ยทำเอาแค่พอติดได้แล้วเจ้าของเอาไปขาย ตอนตอนเอารถไปขายให้ให้คนอื่นต่อเนี่ยคือรถมันติดได้ แล้วก็ไปบอกว่ารถคันนี้เพิ่งจะทำเครื่องมาใหม่ไปโอเวอร์ฮอนเครื่องมาใหม่เออ ไอคนที่เขามาซื้อต่อเขาก็คงมั่นใจว่าคงทำมาดีในระดับหนึ่งปรากฏว่าพอเขาซื้อต่อแล้วเขาเอาไปใช้เนื่องจากครูเนี่ยก็บ้าจี้ทำตามเจ้าของรถคือเอาแค่พอติดได้ ปรากฏว่าพอไปใช้อีกไม่นานเท่าไหร่มันมีปัญหาขึ้นมา เครื่องพังหรือรถมีปัญหา ไอคนที่ซื้อต่อไปก็ต้องไปถามไอเจ้าของที่ขายไปว่า พี่ก่อนหน้าเนี่ยที่บอกว่าเครื่องเพิ่งทำมาเนี่ยทำมาจากที่ไหน ถ้าบอกว่าทำไปจากครูทำไปจากโรงเรียนฝึกอาชีพเนี่ยรับรองได้เลยว่าเขาเขาคงไม่สรรเสริญน่ะเขาคงจะมีแต่ด่าประณาม ทำมาได้ยังไงว่ามันมันรู้จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีแบบเนี้ยคือครูถึงไม่อยากจะรับรถอย่างนี้เข้ามาทำนะฮะ คือเราเนี่ยนะครับเราอยากจะทำแล้วให้งานมันจบคุณจะไปใช้ต่อจะไปขายใครเนี่ยคนที่เขาซื้อต่อไปเขาต้องใช้แบบสบายใจ ไม่ใช่ทำแบบหมกหมกงานเอาไว้คือครูไม่สบายใจนะครับไปขายต่อแล้วมันมีปัญหา นะเดี๋ยวครูจะไล่รายการให้ฟังนะครับถ้าคุณเอารถมาซ่อมกับครูเนี่ยคือครูจะมีใบรายการอย่างนี้ให้ว่าครูเนี่ยเปลี่ยนรายการอะไรอะไรไปบ้าง แล้วรายการที่เปลี่ยนเนี่ยมันเป็นแท้หรือมันเป็นของเทียบ ถ้าอันไหนเป็นของแท้เนี่ยคือครูจะเขียนกำกับว่าแท้ แล้วจะมีเศษซากอะไรคืนให้ ที่ที่จะไม่เก็บเศษซากอะไรคืนให้คือเศษประเก็นกระดาษอันนั้นคือขูดแล้วครูทิ้ง แต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันทูทีเนี่ย จะเก็บใส่ขวดคืนไว้ให้ดูก่อนเพื่อความสบายใจ นะฮะแล้ววันที่มารับรถกลับก็จะต้องมานั่งแจงว่าคือครูเปลี่ยนอะไรไปมีเศษซากอะไรให้ดูรับผิดชอบให้คือตามที่เปลี่ยนไป นะคันเนี้ย นะครับ อ่าลูกปืนก้านเนี่ยมันแตกเสร็จแล้วบอกว่าให้ครูเนี่ยช่วย save ตังค์ เดี๋ยวครูจะไล่รายการให้ฟังนะครับว่าครูเปลี่ยนอะไรไปบ้าง โดยปกติเนี่ยถ้าหาเครื่องที่โรงเรียนเนี่ยคือพวกประเก็นเนี่ยคือครูจะเน้นเลยประเก็นต้องเป็นประเก็นแท้ เพราะว่ามันชัวร์และสบายใจพวกประเก็นของเทียบเนี่ยจะเจอปัญหาคือมีการซึม แล้วถ้ายิ่งเป็นรถที่ผ่านการรื้อมาแล้วเจอไขควงเจอสกัดเจออะไรตอกมาเย็นๆน่ะ ประเก็นเทียมเนี่ยยิ่งรั่วง่ายใหญ่เลยประเก็นแท้ยังบรรเทาไปได้เยอะ เพราะนั้นคันเนี้ยคือครูสั่งประเก็นชุดใหญ่เป็นของเทียบมา เสร็จแล้วฝั่งเฟืองท้ายเนี่ยรถคันนี้ถามลูกศิษย์ครูได้ตอนมานี่คือเยิ้มทั้งคัน ครูก็ต้องมาดูเฟืองท้ายครูก็เปลี่ยนซีลเฟืองท้ายตัวนอกตัวในของแท้ให้ พอเรารื้อชุดเฟืองท้ายออกมานะครับเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย เสร็จแล้วก้านสูบเนี่ย ต้องเปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็คือเป็นก้านสูบของเทียบ ทางร้านอะไรบอกว่าเป็นเกรด Japan ซึ่งมันจะ Japan จริงหรือเปล่าครูไม่รู้ นะร้านอะไรที่เขารับอัดตัวนี้เขาเขียนมาก้านสูบ เจ พี คือ Japan คือครูก็เขียนไปตามนั้น ลูกปืนข้อเหวี่ยงต้องเปลี่ยน เพราะว่าเนื่องจากว่าลูกปืนปลายก้านสูบด้านใหญ่มันแตกจนมันเป็นผงโลหะ แล้วมันก็ทำงานกันอยู่มาสักระยะหนึ่งข้างในอาจจะเป็นรอยเป็นตามด ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนแล้วเขาไปใช้ได้อีกเดือนสองเดือนไอ้รอยตามดที่มันอยู่ในรังลูกปืนเนี่ย เกิดมันแตกขึ้นมาก็มีปัญหาอีก เนี่ยเพิ่งจะผ่าเครื่องหมดไป สองพัน สามพัน ลูกปืนดังอีกแล้ว เพราะนั้นตัดปัญหาครับ เปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงเลยครับ ซ้ายขวา เสร็จแล้วมันต้องมีค่าอัดก้าน เพราะครูไม่ได้อัดเอง เมื่อเราผ่าเครื่องซีลข้อเหวี่ยงต้องเปลี่ยน แล้วของเก่าซีลข้อเหวี่ยงที่ใส่มาก็เป็นซีลของเทียบ อันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่เพื่อตัดปัญหาก็ใช้เป็นซีลข้อเหวี่ยงของแท้นะครับ สะพานกดโซ่ หรือยางรองโซ่ นะสะพานกดโซ่บน สะพานรองโซ่ล่างของเก่าเนี่ยแตก ตัวล่างก็แตก ไม่เปลี่ยนได้ยังไงล่ะครับ ประกอบเครื่องไปเกิดไอ้ที่มันแตกมันหลุดลงไป มีปัญหาเรื่องเสียง โซ่สะบัดโซ่โซ่ดัง ก็มาบ่นอีก ทำไมไม่ทำให้จบไปเลย ก็เปลี่ยนครับสะพานกดกับสะพานรอง ส่วนโซ่ราวลิ้นตัวเนี้ย ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เนี่ย โซ่มันยืด ครูเอามาเทียบระหว่างของเก่ากับของใหม่เนี่ย มีความยาวแตกต่างกันอยู่ประมาณเกือบห้ามิลลิเมตร ห้ามิลลิเมตรนี่คือมันยืดไม่ใช่น้อยนะครับ ก็คือเปลี่ยนให้ไปเลยนะครับ จะได้จบๆกันไป เสร็จแล้วเวลาผ่าเครื่อง เราก็จะต้องถอดกรองน้ำมันเครื่อง ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นกรองแบบเป็นตะแกรงโลหะ ต้องถอดออกมาดู ไอ้ฝาปิดกรองข้างล่างก็ไม่มีเหลี่ยมน็อต ก็ต้องใช้วิธีตอกสกัดเอา ตรงจุดไหนที่คันเนี้ยมันเป็นโอลิง ยืนยันเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกจุดทากาวหรือทาประเก็นเหลวมาทั้งหมด แล้วไอโอลิงหรือประเก็นเหลวตรงนั้นนะที่ทาเนี่ยคือมันหมดสภาพจนมันเยิ้ม เราก็ต้องเปลี่ยนตัวโอลิงกรองน้ำมันเครื่องตัวข้างล่างให้ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนพอท่านทำเครื่องเสร็จเติมน้ำมันเครื่องพอไปจอดที่บ้าน น้ำมันมันซึมแล้วหยดลงพื้นก็มีปัญหาอีกว่าเพิ่งทำเครื่องมาเนี่ยน้ำมันหยดอีกแล้วทำยังไง โอลิงกรองน้ำมันเครื่อง แหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับ ก็มีมานะครับแต่สภาพคือแหวนเนี่ยขาดเละเทะก็ต้องเปลี่ยนแหวนหรือประเก็นให้ ส่วนแหวนรองถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายคันเนี่ยปกติของยามาฮ่าเขาจะเป็นแหวนทองแดง คันนี้เอาแหวนที่เป็นเหล็กรองมาให้ยังไงน้ำมันเฟืองท้ายก็เกิดการซึม ก็ต้องเปลี่ยนแหวนที่เป็นทองแดงใส่ไปให้ตามมาตรฐาน O-ring ฝาปิดช่องเติมน้ำมันเครื่อง O-ring ตัวนี้ไม่มีมา พอ O-ring ไม่มีมายามาฮ่าตัวเนี้ยเวลาเราเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าเติมตามมาตรฐานเปลี่ยนถ่ายปกติน้ำมันเครื่องแปดร้อย แปดร้อยเนี่ยน้ำมันเครื่องมันแทบจะปริ่มรูตรงนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วพอเวลาติดเครื่องมันจะมีการวิสาดมีแรงดันมี pressure เกิดขึ้น เนื่องจากตรงนี้ไม่มี O-ring มาน้ำมันเครื่องก็จะทำไมครับ ซึมพอซึมออกมาก็จะเป็นคราบน้ำมันหยดไหลก็บ่นอีกเนี่ยเพิ่งจะทำมาน้ำมันเครื่องซึมอีกแล้ว มันไม่มีต้องเปลี่ยนครับ มันไม่ใช่ความผิดของครูหรือช่างที่รับงานนะครับคือเขาอยากจะทำให้งานเนี่ยมันออกไปแล้วมันจบสมบูรณ์ O-ring ตัวละแค่สิบบาทถึงยี่สิบบาท นะ ดูต่อไปนะครับ อ่ากรองอากาศ ที่วันนั้นท่านที่ติดตามดูอยู่เนี่ยเนี่ยท่านดูสภาพกรองอากาศ แล้วตอนครูทำเครื่องเสร็จแล้วครูจะไม่เปลี่ยนไม่ใส่ให้ได้ยังไงไส้กรองอากาศที่โรงเรียนเนี่ยเปลี่ยนให้ของแท้เนี่ยร้อยยี่สิบบาทครับ ท่านคิดว่ามันแพงเหรอครับเนี่ยของแท้ร้อยยี่สิบบาทแต่สภาพที่มาคืออย่างนี้ แล้วท่านเอารถคันนี้ไปซ่อมผ่านมากี่ล้าน แล้วทำไมมันปล่อยปล่อยไส้กรองมาอยู่ในสภาพอย่างนี้ นะ ทำไมไส้กรองถึงเป็นสภาพอย่างนี้ก็ท่านดูฝา นะแล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไอ้รถคันนี้ไปใส่ไปใส่ล้อโตไปใส่ยางโตมาครูจะบอกนะครับถ้าท่านไม่ได้อยู่หน้างานท่านอยากคอมเมนต์เพื่อโชว์พาวครับ นะขอพูดไม่สุภาพเลยว่าบางทีคอมเมนต์ที่ท่านคอมเมนต์มาท่านไม่ได้โชว์พาวความฉลาดนะท่านโชว์โง่นะครับ รถคันนี้คือยางเนี่ยมันตรงตามสเปค ส่วนสาเหตุที่ฝาหม้อกรองมันทะลุเพราะว่า ตัวเรือนหม้อกรองเนี่ยไอ้ขายึดเนี่ยมันแตกมันหัก แล้วไอ้ขายึดหม้อกรองเนี่ยตัวเนี้ยมันจะต้องมีบูทรองอยู่สามจุด ปรากฏว่าบูทรองก็ไม่มีมาน็อตก็ใส่มาแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นพอเวลามันติดเครื่องมันเกิดการเขย่า ขาขาตัวเรือนหม้อกรองหักบูทก็ไม่มี มันก็เลยทำให้ฝาครอบหม้อกรองเนี่ยมันเหมือนมันขยับลงไปแล้วไปถูกับ ยาง เลยทำให้ฝาเนี่ยมันทะลุ นะไม่ได้เกิดจากการที่ใส่ล้อโตมานะครับ บางทีก็เกิดจากพวกบูทพวกอะไรพวกเนี้ยมันแตกมันฉีกขาดด้วย มันก็เลยทำให้ระยะต่างๆผิดไปจากของเดิม เพราะนั้นไม่เปลี่ยนได้ยังไงล่ะครับ จะให้ครูมานั่งเอาอะไรมาแปะให้อันนั้นไม่ใช่หน้าที่ เปลี่ยนแล้วมันจบมันง่ายที่สุดอันละแค่ร้อยกว่าบาท ส่วนตัวนี้แพงหน่อยตัวเรือน ขามันหัก แล้วเวลาถอดเปลี่ยนครูก็ต้องมาย้ายอะไรจากตัวหม้อกรองเก่าไปใส่หม้อกรองอันใหม่ให้ นะชัดเจนนะครับ อ่า เปลี่ยนไส้กรองอากาศฝาครอบตัวเรือนหม้อกรองนะครับ อ่าทีนี้ดูต่อไปนะครับ คันเนี้ยไม่แน่ใจเพราะว่าตอนมาเนี่ยมันสตาร์ทแล้วมันอืดๆไม่รู้ว่าแบตไม่ดีหรือว่าตัวมอเตอร์สตาร์ทไม่ดี เพราะฉะนั้น เมื่อไม่แน่ใจว่าแบตไม่ดีต้องเปลี่ยนแบตอ่ะโดนแบตอีกถ้าเอามียี่ห้อหน่อยลูกนึงก็ประมาณเฉลี่ยก็คือ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท เพราะนั้น save ตังค์ตรงนี้คือครูก็ save ให้โดยการที่ครูต้องถอดเอาตัวสตาร์ทเท้าเนี่ยมาล้างให้ ถอดสตาร์ทเท้ามาล้างให้เนี่ย ให้แน่ๆเลยถ้าคนที่ทำเป็นก็คือมันจะต้องเปลี่ยนซีลแกนสตาร์ท นะ แล้วการถอดล้างเนี่ยค่าใช้จ่ายอย่างน้อยก็ต้องมีสองร้อยขึ้น อันนี้ก็คือครูก็ให้นักศึกษาของครูเนี่ยถอดล้างให้ถือว่าฝึกปฏิบัติงานไปในตัว เพราะว่าถ้าเกิดว่ามอเตอร์สตาร์ทพังแปลงถ่านหมดทุ่นไหม้แบตเตอรี่ใช้ไม่ได้คุณยังไงคุณต้องใช้สตาร์ทเท้าหรือสตาร์ทตีน นะมันก็ต้องถอดตัวสตาร์ทตีนนะมาล้างให้ นะก็ต้องเปลี่ยนซีลแกนสตาร์ท นะครับ O-ring ฝาปิดปั๊มน้ำมันเครื่องที่ครูบอกไปข้างล่าง เราถอดมาล้างเขาทาไปเกณฑ์เหลวหรือกาวมาก็คือเปลี่ยนเพื่อกันน้ำมันมันซึม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไอตัว ดันโซ่ไอตัวยางอุดข้างบนไม่มีมานะครับเขาทำยังไงครับเขาเอาปะเกนเหลวหรือกาวมาอุด พอเข้าปะเกนเหลวหรือกาวมาอุดอ่ะแล้วตอนที่ครูจะต้องทำการตั้งโซ่ timing มันจะต้องมีการหดไอ้กลไกมันเข้าไปทำไงครับ คือครูก็ต้องมานั่งแคะไอ้ปะเกนเหลวหรือกาวออก เสร็จแล้วไอ้ตัวยางอุดอันเนี้ยให้เต็มที่เลยก็ยี่สิบบาท ถ้าไม่ใส่เวลาติดเครื่องมันจะมีเสียงแรงดันอากาศรั่วออกมาแล้วก็อาจจะมีคราบน้ำมันเครื่องรั่วออกมาก็ต้องเปลี่ยนครับ ไม่ได้เปลี่ยนตัวดันโซ่นะครับเปลี่ยนซื้อยางอุดมาใส่ให้ แหวนรองน็อต เพลาล้อหลังเอาแหวนพูดไม่สุภาพเลย แหวนมันอ่าเพลามันรูแค่นี้มันก็ต้องแหวนรูแค่นี้ แม่งเอาแหวนอะไรใส่มาไม่รู้รูมาหือมาอย่างนี้ คิดไปได้ยังไงครับ นะฮะเพราะนั้นเราทำให้เราก็ต้องหาแหวนมาใส่ให้ นะปล่อยเอาไปส่งเดชเลยเอารถไปขับสองอาทิตย์ยางรั่วยางแบน พอยางรั่วยางแบนเขาคงไม่มาหาครูหรอกเพราะบ้านเขาอยู่ไกลเขาเข้าร้านแถวนั้น พอร้านแถวนั้นต้องมีการถอดล้อปุ๊บยังไงร้านก็ต้องถามเลยว่าพี่ครับ พี่ไปทำรถที่ไหนมาช่างที่ไหนแม่งเอาแหวนรูมาหือมาอย่างนี้ใส่ให้ อ๋อทำรถที่โรงเรียนฝึกอาชีพอะแหละ ทั้งทั้งที่ครูเนี่ยก็คือใส่ของเดิมไปให้ แต่คนที่โดนด่าคือครูนะครับ มันก็ต้องหาใส่ไปให้ให้มันถูกต้องตามมาตรฐาน คลิปล็อกสลักขาตั้งคู่ก็ไม่มีมา วันที่ครูผ่าเครื่องครูบอกลูกศิษย์ว่าเอาสลักขาตั้งคู่ออกดูด้วยมีคลิปล็อกเปล่าลูกศิษย์ดูแล้วบอกไม่มีคลิปสามารถเอามือเนี่ยตอกดันๆสลักออกไปได้เลยเราก็ต้องใส่ให้เขา วิ่งวิ่งไปเกิดการสั่นสะเทือนสลักสลักขาตั้งคู่แม่งหลุดขาตั้งคู่ห้อยลงไป ไปโดนล้อหลังทับเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา โอ้นี่ไปทำไปทำรถที่โรงเรียนมาแม่งประกอบยังไงไม่รู้ขาตั้งคู่หลุด อะไรพวกเนี้ยมันยิบย่อยตัวละสิบบาทหลายสิบบาทตัวละร้อยกว่าบาทรวมๆแล้วมันเยอะ มันไม่ใช่ความผิดครูหรือความผิดของช่าง ที่เขาจะทำรถให้มันสมบูรณ์ มันไม่มีเขาก็ต้องใส่ให้มันสมบูรณ์ แหวนรองเฟืองสะพาน เฟืองที่ต่อจากตัวมอเตอร์สตาร์ทพวกนี้คือครูให้ลูกศิษย์ล้างทำความสะอาดให้แหวนรองสองตัวไม่มีมา เวลาเฟืองสะพานหมุนเฟืองสะพานก็จะถูกับแข้งโดยตรงก็จะมีเรื่องเสียง เนี่ยเวลาสตาร์ทจะมีเสียงดังแปลกๆก็มันไม่มีแหวนนะครับทั้งสองตัวเลยก็ต้องซื้อมาใส่ให้ นะ เม็ดทั้งหกเม็ด ใส่มาแบบเม็ดสหประชาชาติเม็ดเป็นเหลี่ยมก็เปลี่ยนให้ใช้เม็ดเกรดอินโด ชุดหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทเอง นะไม่ได้เอาเม็ดเม็ดละยี่สิบสามสิบบาทใส่ให้ นะครับ ฝาครอบยางต่อหม้อกรองบูทรองหม้อกรองกล่าวไปแล้ว แล้วก็แหวนทองแดงที่รองน็อตยึดฝาสูบ ปกติยามาฮ่าเขาจะใช้เป็นแหวนทองแดงสี่ตัว ไอ้คันเนี้ยก็เอาแหวนเหล็กใส่มาตัวหนึ่ง นะคนที่เขาทำงานตามมาตรฐานเขารู้อยู่แล้วครับมันต้องเป็นแหวนทองแดง ครูก็เบิกแหวนทองแดงมาใส่ให้อีกหนึ่งตัว นะน้ำมันน้ำมันเครื่องนะครับเติมใหม่ ศูนย์จุดเก้า ลิตร แล้วก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ทำไมครูเติมน้ำมันเครื่องอย่างนั้นอย่างนี้คุณต้องแยกก่อนนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำ ระหว่างเปลี่ยนถ่ายตามปกติ กับเปลี่ยนโดยการผ่าเครื่องปริมาณที่เติมไม่เท่ากันนะครับ ท่านมีคู่มือท่านลองไปศึกษาที่คู่มือ อย่างครูยกตัวอย่างเนี่ยอย่างคันเนี่ย เขามีบอกที่ก้านวัดว่าถ้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามปกติ ให้เติมกลับเข้าไปเก้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดผ่าเครื่องไอ้โทษเปลี่ยนถ่ายตามปกติเติมแปดร้อย ถ้าผ่าเครื่องเติมเก้าร้อย แต่ถ้าเกิดท่านผ่าเครื่องท่านเติมแปดร้อยมันก็ขาดไปหนึ่งร้อยซีซี เพราะนั้นเนี่ยคือครูก็จะเขียนนะครับ สี่ เอ ที น้ำมันเครื่องรถออโต้ ศูนย์จุดเก้า ลิตร แล้วคุณมาบอกว่าทำไมใช้ ศูนย์จุดเก้า ทำไมไม่เติม ศูนย์จุดแปด นี่มันผ่าเครื่องครับ นะคนที่เขารู้จริงอ่ะเขาก็ทำตามมาตรฐานงาน น้ำมันเฟืองท้ายคันนี้เปลี่ยนถ่ายตามปกติ หนึ่งร้อย ซีซี เขาจะมีตัวเลขบอกอยู่ตรงฝาครอบ แต่ในกรณีเนี่ยห้องเฟืองท้ายที่ครูบอกไปตอนต้นคลิป ครูได้รื้อชุดเฟืองท้ายมาเปลี่ยนซีลมาตรวจสอบลูกปืนให้ลูกปืนเพลาเฟืองท้ายก็ไม่ดีนะครับแต่ก็ต้องใส่กลับไปให้ตามเดิม เพราะฉะนั้นพอครูถอดชุดเฟืองท้ายออกมา ครูต้องเติมน้ำมันเฟืองท้ายกลับเข้าไปใหม่หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี ไม่ใช่ร้อยหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยคือครูก็จะต้องเขียนว่าน้ำมันเฟืองท้ายที่ครูเติมไปให้เนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบ นั้นถ้าเกิดคนไม่เข้าใจบอกอ้าวเขาบอกว่าร้อยหนึ่งทำไมเติมหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะมันมีการรื้อห้องเฟืองท้ายออก เพราะฉะนั้นตอนนี้รายการอะไรที่เปลี่ยนเปลี่ยนไปเนี่ยรวมทั้งค่าอัดก้านอะไรต่างๆเนี่ย มันอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทเนี่ยท่านดูนะฮะอาจจะไกลไปหน่อยเนี่ย ตรงตรงเนี้ยที่เขียนว่าแท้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 เนี่ย เออ แล้วยังไม่รวมฝาสูบที่แคมหรือเพลาลูกเบี้ยวสึก กระเดื่องตีนกระเดื่องสองตัวสึกเป็นร่องเป็นรอย สลักกระเดื่องเป็นรอย วาล์วสองตัวมีปัญหาแล้วก็ต้องไปทำการปาดบ่าวาล์วใหม่หลอดวาล์วทั้งสองตัวคือหลวม เอาแค่ติดครูทำให้ติดได้แต่พอไปขี่บิดคันเร่งควันไหลมีเสียงดังพังมา คำถามเลยก่อนจบคลิปคุณโทษใครครับ คุณก็ต้องโทษช่างหรือโทษครูคนสุดท้ายที่ทำเครื่องให้ เพราะฉะนั้นคุณจะเอาแค่ติดแล้วคุณจะใช้ต่อหรือคุณจะขายใครต่อนั้นก็แล้วแต่ เพราะบางครั้งพอบอกทำแค่ติดพอทำไปมันหมดงบไปเยอะ พอถึงวันนั้นปุ๊บรถคุณสภาพเปลือกนอกอะไรก็ไม่สวย ก็ไม่มีคนซื้อต่อ ไม่มีคนอยากได้ เพราะฉะนั้นพอทำไปเสร็จมันขายใครต่อไม่ได้คือคุณก็ต้องใช้รถคันนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อใช้ต่อไปแล้วสภาพมันไม่ได้สมบูรณ์มันมีปัญหาซ่อมกระจุกกระจิกต่อก็บ่นอีก ดังนั้นจะขายต่อได้ไม่ได้ ออกจากที่โรงเรียนครูไปรถของคุณมันต้องสมบูรณ์ดีกว่า นะขับขี่แล้วปลอดภัยแล้วถูกต้อง นั้นก็ฝากไว้นะครับ เราจะทำงานแล้วเราจะซ่อมให้เขาเนี่ยมันต้องลักษณะคือเขวี้ยงงูแล้วต้องพ้นคอเราไปให้ได้ ถ้าเขวี้ยงแล้วไม่พ้นเนี่ยยังไงก็ต้องกลับมาตำหนิมาต่อว่าแล้วมันจะหมองหมางใจกันเปล่าๆนั้นก็ฝากท่านที่เข้ามารับชมฝากท่านที่จะเอารถมาซ่อม ตอนท่านจะซ่อมท่านบอกทำให้ดีพอรื้อออกมามันเสียเยอะบอกเอาแค่ติดได้ ทำแค่ติดได้ นะออกไปข้างนอกมาบอกเอ้ยนั่นก็ดังไอ้นี่ก็ไม่ดี คนที่โดนตำหนิไม่พ้นครู ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ